ไดีพ่อแม่พี่น้องเล็กซี่ก็จะโหสืบนเนาะวันนี้มาหับของให้ทั้งเสาใบพ่อแม่พี่น้องเลยนียจ่จากกระชังจากคนซื้อกระชงตอนนี้สะทองกร็รอมาเอาของอยู่อนุสิตเนาะเอาของให้เสาใบานเพิ่นพม่นตอนนี้ก็รอรถประปตูมาหับสามชิ้นของป้ายชิ้นหนึ่งเนาะ ทองสาทองบริม <im> ีโทเพี่อนน้องลูกสาววิวฤย์โทรมาสั่งไม่ว่านซื้อกุ้งเข้าไปก่อก่อนวันนี้บ้หมึกกุ้งนี่เนาะพื่นน้องนางวิวลี่โทรมาให้ซื้อกุ้งให้ทองกับยู่ห่านนั้นพอดีนะเพื่อนน้องอยู่ใกล้พอดีก็เลยอันซื้อให้เนาะเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน เราหา้องวิวลี่ก่อนฮัลโหลวิวใช่วิวนะไปห้องอุปซีล่ะอุปาิีอ้างมันมาปุ้งมี hey, <you> อยู่เอ้ฉันอยู่ห้านนี่พอดีก็เลยซื้อตลาดนี้ตลาดน่อยอันนี้อยู่อนุสิทธิ์เลยซื้อตรงขามอนุสิทธิ์ เอาคองให so okay, like okay, okay, so ้แล้วก็เลยขับมานี่ถ่าประตูไม่ตู้โอเคค่ะแล้วั้ดอมพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ห้าก็ได้มาอย่างตลาดแรงบบดนี้หลังจากถ่าประตูไม่ตู้มาหับแล้วก็มาหอดตลาดแรงแล้วตอนนี้อือฝนคือตก้องในเดียวอื้อเงี้งกระเดียดแฮะ แนายเลยนะคนวาวะ0แได้โลเท่าไรนะห้าบตัอู้ไน้อยใครอึ้งงให้ตูเอาบ่อึ้งเป็นเงินบอึ้งบ่หรือเอาเขียนฮันนี้อันหาเป็นยางมาเจหายางถ้าเป็นเงินบาทชองแสนเท่าไหร่ไล่่ได้สี่แสนสี่แสนสงิ ซีแซน่ะเจ้าขายแล้วพันหนึ่งพันหนึ่งนจะทอนให้เราละอย่งไีแนมงรู้ป้รอไปจนไปนะจ๊ะสามร้อยอไรามร้อยปมึงก็เอาไล่เงินห้ารอยไรเนเร้รื่อยงได้อยู่โคบแางมันตายบ่อันตายอันนี้นะเต้นกัน้ามีแต่ไข่ันตาย

ยันห่มยังากันห่มองนเมน้าเัีหยวแม่เดี๋ยกับกุนูนาปิ้งเออเชฟแซ่ไปตัวแมงอันนี่น่ะไข่เลยแล้วขวดแช่แล้วจะชิมบ้างขวดแล้วไได้น่ะ เอาลแซบไครเขวดชลอดีโ no. ้อนยเรน้ำมชาเน้อผิวหน้าขวดชลอดีบ่จัขวดเชลอดีบอสคนน่ะวดเยนิดยเลยจ้ะใช่อันนั้นค่ะอยกบอก่ะยาไทยน้องเคยวหันใช้ชอบ้าไทยเห็นสิบพัน ใส่หน่อยนึงขนหมแล้วไม่สุกไงต่ำเลยสิเอาแล้วแหละรายะอาวานี่ไปเหอต Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ กินชิ้นจ้าทอดได้ไปเห็ดอันเห็ดขึ้นแหนมแหนมีิโคงนั่นนะผู้กลางผู้เออตลาดหนาวทำไมนางเอ้ย ใส่ก็มาตอนนี้จะกร็กระว่าก็ันติดเชื้อเยอะเกินสักเปนตัวพิเก็ิ้นโอเคนิดบ้างเนี่ยตอ่อยนะเล็นเห

เออจะกินมาได้จะนํำัวกแล้ว,ลว,ลวอันนี้แม,ม่เป่งมาแดงออเออหรอมเป่งแม่เป่งก,อ,กองถูไหมสิบพันสักรกกองตรงนี้แล้วก็ก่ะกองนี้ วาไปนโอ้ยพี่น้องมาหอดรถเลยตอนนี้ก็ได้ของกินยูซํานี่ก็ยังบัดช่องสามแสนนะมึงเเดี๋ยวมาเจอกันอยู่เพื่อนอยู่ซานพูดเละเนาะบันสบายดีเด้อเนาะมาโพยูเพื่อนบัน ມັນກະໂພກະຕຳຫມາກຕ້ອງເດໃສວ່ງນາະໂລກຈັກລົາເ กูได้ฉันซื้อมากฉันกะย่าเน็ตเราว่าทำก็ต้องมีกับกูด้วจืดๆนะสวยงามจังงามเลยอันนี้ผัดแกงไงไม่ได้ใส่ตะแกรงน้ำมันอย่างเดียวแล้วจ้ะใส่ทุกอย่างตามสะท้อนใส่เยอะๆไปเลยเพราะว่าเอาไว้มันก็เน่าเหมือนกันสินเน่า ใกล้ๆีนแล้วขอยเอามาแต่วัน่อยพดได้เด้อันเอเย็นกินที่ร้านอาเอาสาดแล้วนะสาดตั่นสาว

kha chi phu deng ane dia wang la geng ane bo yi la la geng la luk yi la luk ko luk kia luk kia luk yi luk kha phu kha pa luk kha phu yi la luk hai bok ane yi phu hai bok kia yi luk kia ไปครูเป mm ็น hmm. ยังไงเธอแก่ท like, ่อของหบอยังไม่ขายท่อของเนี้ยขายท่ออะไรนไปแบงงอนเลยจขายท่อไช้อโอ้โหกางเกงกะมาติโอ้น้ำลายแตก มีอะไอยบมีไครกินน้ำอไรคนไหนเนาะเยอะ คิดมงสิุทิจนีุ่ได้ลายคำบมาซีมเอมได้ลายคำมส่ซมมานเด้อคำนึงพี่น้องคับหนึงเด้อพี่น้องคัหนึ่งบ่งเด้อบ่งเด้อพี่เบิ่งเด้อคำนึงพี่น้องนะเฮาเพิ่จะปิดกระเพาะว่านีมาจะใส่มาจะป่าวต้องจัดรถแรงมาแล้ว แล่วเนาะอัหนึ่งพี่น้องเลยอัหนึ่งเบียรปาบวงเลย้องไปไปเจอมั้กับหองขอกะชิวายาๆอะเช็คเอืม

องกลองเ้ยีมลวัว่จสวยจมบวกมกินจยังอเมีแต่ฉาด่นี่นะมีถือนึ้มานั่งมางแล้วกันคั้น่งบรรนี้กัลงแล้วบกถ่งอกนอยููเป้าปุ่งกัเป้ารนีเด้อจมดยมีแต่ถือนึ่งมเก่ามาบวามดีเด้อาดีงชกล่นากล่องาแหนเนอ

ปเลยทีปากไแล้วีปากแล้ปากแล้เลิกไม่ได้หรอกไม่อดที่เห็นยังอกินดีกวนีเ็นย่งบริเวยังเลยจะน่าจะกระตันไม่กินอยางนี้เหยากกิ้ว็อยากไ้เลยหน่ายขึ้นเยอะเลยนี่มาเอาบิดบิดบิดจ้าสาวกอนแกาสาวบิดกอน

Hẹn phải là hẹn phải á Mẹ Mì uôn Mẹ uôn mẹ bài à ngân Mẹ mòn hẹn phải Mẹ thuốc khốt mẹ thuốc Mẹ thuốc khốt Hẹn phải lại cũng cần Giả <laughs> <Để> thám nữa, <lộ. cười> Đỏ má à Cả à ngân mẹ phỏ hàn không cần quá Để bây Bài này, con này Con Có nghe em. lúc nghe băng. Ừ, mười mười Nhảy nhé bác Mình nhảy cho tôi nè Mình nhảy Thằng cha... nhả hãy là... là... quay rồi mà Bởi nó phải hãy quay cả nó bộ Quay nói Quay nói Nhà có đẹp không? Mẹ chứ quay thế rồi Cho chẳng mẹ ổn bỏ Mẹ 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 quay Mẹ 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 Quay Mẹ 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 นีเม็ดีเม็ใหกบแบนให้หนูงี้ไ่แินเลยเบีนก็จด้มันเดียวถ่ายก็ไม่ได้กินเจ้าโอ้โหพ่กะไมก็ไม่ได้กินเมมอนก่ได้กินบไเนี่ยไม่กพี่กับพ่อ นควหอยไพเิ่อิมเนเอิไปกันเะไปกันเอโดยด้มาเาอันอว่ายิงยั่คอยกินมคอยมาเจาะบองนะนี่แมวอ้ะใช่ไงง่ายโย่ไปข้ากัน้ากปแ่มาดีเงินคั่วเลยคอยพุณซาลีจะตามาหมอ่ะบอกผมว่าจะอันนี้เนาะ

ลงสองแสนตึรนี่แม่วาบอกชื่อ้ยังชื่ออื่งงัมัดแล้วอ๋อัวเราไปยังเส็จแวเ็นพีดแ่เราคือไรเน่ยนะัวเรเป็นนี่เรบีบเ่อหารกันไไมนี่แม่วามนเ็แล้วมนอมอ่ร้อนอ่รอน

mười lăm một mười lăm mười lăm chưa chưa Bye chưa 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 Bye bye. Bye, bye. bye, bye. bye, bye.